ยังไงวะตอนนี้กูอยู่กับน้องข้าวพองเนี่ย
ยังไงอะไร
ข้าวตัง
ข้าวตังเนี่ยเฮียมึงร้องไห้ทำไมวะ
หนูรู้แล้ว ไปเลย
เฮียเขาทิ้งกูไป
เอาไอโตร้องไห้เลย
น้องทิ้งพี่ไปอ่ะเขาเศร้านิดๆเขาบอกมีบัตรเขาร้องกันอย่างนี้ เออ
สามมาหนูกลับมาพี่เขาก็หายไปเลย
ฮะ
พี่เขาติดธุระหรือเปล่า
หนูว่าติดธุระว่าหนูกลับมา
อย่าไปแก้ตัวให้มัน อืม
นี่วันนั้นเห็นว่าทักข้อความบอกหนูว่าเออไปนอนแล้วแต่ว่ามาเห็นซ่อมรถจากใครไม่รู้
อ้าว
ฮะ
นั้นใช่ใช่แต่ว่าทุกคนแต่ว่า
ทักว่าไปนอนแล้วแต่มาซ่อมรถกับใครไม่รู้อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ ใช่แต่ว่าพอถามไนท์คนที่อยู่กับพี่สิงโตเขาบอกว่ามากับน้องเชอร์หนูบอกอ๋อน้องเชอร์รู้จักพี่คิดว่า
อืม
ไหนเชอรีนน่ะเหรอ
น้องเชอร์
น้องเชอคือใครอ่ะ
เชอรีนเหรอ
น่าจะใช่ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่บอกว่าน้องเชอร์
อ่า
แล้วก็เห็นมาเรื่อยๆ
เชอรีนลูกไอแซมน่ะ
ไม่คุ้นเลย
เห็นมาซ่อมรถเรื่อยๆแล้วก็มีสาวมาด้วยก็ไม่คิดอะไรก็ไม่ได้คิดอะไรเลย แล้วก็ไม่ได้ซ่อมรถด้วยพี่เขาเองเลย
อืม
ใช่ค่ะ
ไอไอโตเหรอ
แล้วแต่ตอนนั้นก็ไม่ได้คุยกันเลยใช่ไหม
ไม่ได้คุยเลยไม่ได้ติดต่อกันเลยแต่ว่ามีข้าวอะถามหา ถามกับไนท์อยู่ว่าพี่สิงโตเป็นไงบ้าง
อืม
แค่นั้นเลยไม่มีอะไร
ไม่ร้องไห้ใช่ไหมเนี่ย
ไม่ร้องไม่ร้องเลยไม่ร้องไม่ร้อง
คนนี้เขาไม่ร้องหรอกคนนี้เขาแข็งแกร่ง
ใช่เหรอ
ให้หนูแข็งแกร่งหนูไม่ร้อง
อืม
หนูเข้าใจนะพี่สิงโตเขาต้องการคนที่แบบ มีเวลาด้วยแบบหนูว่างจากช่างเนี้ยไม่ได้เข้าเมนก็แบบไปอยู่กับแกบ้าง แล้วไม่ได้มีเวลาอย่างนั้นเลยหนูก็
อืม
ทำงานช่างมันก็เหนื่อยแล้วอ่ะไหนจะเหนื่อยอย่างอื่นอีกเงี้ยก็เลยไม่ค่อยมีเวลาอยู่กับแก แต่ไม่รู้ว่าแกเข้าใจหรือเปล่านะ
อืม ก็คือยังรักแหละแต่ก็ปล่อยให้เขาเจอคนที่ดีกว่าอารมณ์นี้เหรอ
ใช่ให้พี่เขาเจอคนนี้ดีกว่า เขาอาจจะเจอแล้วก็ได้เป็นช่างแล้วมันไม่ค่อยมีเวลาจริงๆนะ
อันนี้คือแบบไอ้เชี่ยเราไปทางน้อยใจ
อันนี้หมายถึง ยังไงเนี่ยเออ
เออไม่
เราตัดพ้อนะ
เออ
แต่หนูก็ควรตัดพอนะ
ถ้างั้นน่ะเป็นช่างไม่ค่อยเลย
โดนโดนปรับ
ไม่พูดให้เขารับรู้แต่ก็ เข้าใจอีกอะด้วยว่า อะไรนะเราก็ไม่มีเวลาจริงๆ แต่ก็
ใช่
ชอบเขาแต่ก็รู้สึกดีกับเขาเอออย่าใช้คำว่าชอบใช้คำว่ารู้สึกดี ใช่ไหมแล้วก็แต่ก็ไม่อยากที่เสียเขาไปแต่ทำไงได้ก็เราเป็นแบบนี้
ก็รู้สึกดีตั้งแต่ที่พ่อพี่ตัดพาไปอู่เก่าไปร้องเพลงแต่ ถ้าเขาขอแฟนตอนนั้นก็จะตอบตกลงนะแต่ว่า
ใช่ โดน
มันเขาก็ไม่พูดจนมาถึงทุกวันเนี้ย
อ๋ออื
รู้สึกดีตั้งแต่ตอนนั้นแล้วแต่ว่า
อืม
ตอนนี้มันไปต่อไม่ได้แล้วก็ให้พี่เจอคนที่ดีกว่าดีกว่า
เอาไงรู้สึกดีกับพี่ไหมตอนนี้
อืม
<laughs>
เอาพี่เขาถามหนูก็ตอบ
หนักใจเหมือนกันคำตอบ
ผู้ใหญ่ถามก็ตอบไปตรงนี้ <laughs> พูดเล่นนะไอ้เหี้ยพี่หยอกเล่นนะเฮ้ยเฮ้ย
เออ แล้วแต่หนูไม่ชินกับพี่เสียงอย่างเงี้ย
พี่ไม่สบาย
หยอกเล่นเท่ากับ
กินจริง
เอ้ย
หนูนั่นหนูก็จำไม่ได้
พี่ฟิวหาพูดเดี๋ยวกูตายอีก ช่วงนี้
จะไปกลัวอะไร
ICU แม่งเยอะเดี๋ยวมาสักพักเดี๋ยวมาได้กลิ่นละ ได้กลิ่นแต่ไกลเลย
คิดละ
<laughs> กลิ่นลอยมาแต่ไกลเลย
ละ
พี่ฟิวก็เล่นข้าวตั้งแต่วันแรกที่เข้าเมืองมาเลยนะ
เอ้ย พี่เล่นอะไรหนูเหรอ
อืม ไม่พูดเหรอ
เอาพูดดิ
เออ
แล้วพี่
ไม่เอา
พูดเลย
อะไรพี่อ่ะพี่เล่นเข้าไหนเข้าเมืองไหมตรงนี้
อืม
เออพี่เล่นเขาแต่เข้าเมืองอะ
พี่
พี่ฟิวเล่นยังไงวะ พี่ฟิวทรงจีบทรงตอกวะอุ้มไหมอุ้มขึ้นหลัง
อืม
ใช่
ต้องให้เจ้าตัวพูด <laughs> ไม่ใช่
ข้าวมีดบาดลองไง
<laughs> ใช่เลยวันนั้นอย่างนี้เลยไปละ
<laughs> มีดบาดรองไงนะ ใช่เหรอ
มีดบาดแต่วันแรก
บังคับเลยอะบังคับให้หนูฟัง
ใช่เหรอหนูเสีย
เออหนูไม่ทำหนูไปกดพี่สั่ง
พี่ อะไรนะครับ
สั่งพูดไม่เข้าหูหนูนะ
ไปบอกสังกะสีไอ้สังอะ
งอนงอนไปแล้ว
ช่างเก่าช่างเก่าอะ
แฟนเก่าเราเหรอหรืออะไร เออเนี่ย
คนตายไปแล้วตัวเนี้ย
ว่าอย่างงี้อย่างงี้เลย มีดบาดร้องไงนะเรา
โอ้
โอ้เลยเหรอ
โอ้เหรอ
โห
ร้องโอ้เหรอ
โอ้เหรอ
โอ้พี่ฟิวน้องร้องโอ้เหรอ
น้องโอ้เหรออืม เป็นโอที่ดัง
โอ้
โอ้ที่ดี
พี่ก็หาแซว แล้วพี่อ่ะ
พี่เหรอ มีดบาดร้องไงเหรอใช่ไหม อันนี้พูดถึงพี่ป่ะ
เป็นฟิลแฟนแทงพี่เหรอเลย
ไม่บาดพี่ก็ร้อง
ก็ไม่
พี่จะร้อง
อืม มันขึ้นอยู่ที่ไม่มีดเล่มนั้นมันคือมีดอะไรแค่นั้นเอง
พี่ร้อง ใช่
อืม
ถ้ามีดปังตอก็ร้องดังหน่อย
หนูมีดอะไรอ่ะ อืม
หนูมีดอะไรครับตรงนี้
อืม
หนูมีดอะไรอะลูก
ทำไมพี่โยนอะไรไปให้เล่นเราก็ไม่เล่นเลยตรงนี้นั่นเราหรือว่าเรากดดันน้องเกินไปวะตอนนี้
อืม ไม่หรอก
มา
เขารับความกดดันได้ดีนะ
พูดถึงกดดันด้วยอารมณ์
กดดันด้วยอย่างอื่น
<laughs> กูว่าดิโอเค ยังมีทางลุกลี้ลุกลนไปได้ต่อ <laughs> ถือว่าตอบโจทย์ตรงนี้
ช่างมีปืนนะครับเนี่ย
อ่ะไอ้ลิงนี่ว่ะ
เฮ้ย เชื่อมเสียงดังอะตรงนี้วะ
ไอ้ลิงนี่ว่ะเสียงดังว่ะไอ้ลิง
ยิงปืนเข้าไปเสียเท่าไหร่เนี่ยตรงเนี้ย
เออ safe zone ไม่เป็นไรเดี๋ยวช่างเขาปิดตาข้างหนึ่งก็ยิงได้แล้วแค่ไม่มีอะไรมาก
หนูหันหลังให้แล้ว
อ่าแค่นั้นแหละ
แล้วทุกวันนี้เขายังทักข้อความมาอยู่ไหม ขอโทษทีนะ
ใช่
พี่สิงโตอะ
หมายถึงสังกะสีหรือสิงโต
พี่สิงโตอะ
ไม่มี
โอ้นั่น
โอ้โ
นั่น
แล้วกูเพิ่งซ่อมรถมาด้วยนะ
ใช่
เอ๊ะสั่งช่างมาเนี่ย
อ๋อ
มัน
ตายขอโทษทีขอโทษที
ว่ามันแปลกๆละ
พี่เลโอพี่ชนคนอื่นก็ได้ยกเว้นหนูได้ไหม
ว่ามันแปลกๆแล้วลิ ว่ามันแปลก
โทษทีโทษทีโทษที
อุ้ย เอ้ย เอ้ย
เมื่อกี้ เมื่อกี้พอดี
เอ้ยอะไร
ในสัญญาณสมองมันมีคลื่นแทรกอะ
อ๋อ
โอ้
คลื่นลายแทรกมาโทษทีโทษทีโทษที
อ๋อ โอเคภาพไม่ตรงภาพไม่ตรง
ฮะ
โอ้โหสัญญาณสมองปั่นป่วนเลยเมื่อกี้เบรกไม่อยู่
ทีหลัง
ภาพไม่ตรง
เอ้ยอะไร
ทีหลังพี่ชนคนอื่นยกเว้นข้าวนะ
เอ้ยเอ้ย
อันนี้
จังหวะอย่างได้
โอ้ยอันนี้คนที่ผมเคยรู้จักหรือเปล่าครับเนี่ยโอ้โห
ทำไมอะ
โอ้โห
เปลี่ยนไปเหรอ
ว่าไงลิง
อดดูดีครับดูดีดูดีมากเลย
อะ เอ้า
อะไรวะ
อะไรอะลิง
เขาไม่เขาเปลี่ยนไปเยอะไงเขาดูแบบ
คนเนี้ยเหรอ
ใช่ฮะ
ทำไมอะ
เอ้า
เขาดูผมดำดกดำขึ้นฮะ
เอ้าแล้วเมื่อก่อน
เอาแล้วมันผิดหรืออะไรเออทุกทีไปหัวกูล้านเหรอหรืออะไร
ไม่ผิดไม่ผิดมัน ไม่ก็ปกติพี่แบบว่ามาทรงแบบว่าปกปิดทรงผมอะไรอย่างงี้ไงเดี๋ยวนี้มัน
ฮะ
อ๋ออ๋อ
แบบว่าปล่อยผมเพิ่งไปสระผมมาหรือเปล่าถามงี้
ที่ยืดมาน่ะ
ออกไปยืดเหรอ
ซาลอนมาไม่ใช่พี่ไปซาลอน
ซาลอนด้วย โอ้ตายแล้ว
อะไรนะเขาเรียกอะไรนะเซลอนซาลอนเหรอหรืออะไรนะ
ซาลอนพี่
ซาลอนซาลอน
ถูกแล้วใช่ไหม
อืมใช่ใช่ใช่
ใช่
อืมพี่ก็แค่อยากเป็นแบบวัยรุ่นนิดหน่อย ก็
โอ้
พอจะถูกใจบ้างไหมล่ะอืม
ถูกใจบ้างไหม
อืม อืม
อืม
ถูกใจใคร
โหลบอล
ไปไหนก็ไปนะตรงนี้นะลิง
หนูไปละ
<laughs>
แม่งทื่อว่าทีนึงอืม
อ่ะกลับมาเรื่องเรา
ฮะ
มีดบาดยังไงนะ
เอาอีกแล้ว ไม่ไม่
อืมใช่
ให้พี่นัวเนียทำ
ไม่พี่จะฟังจากเราตรงนี้นะ
ว้าว ไม่ หาทำ
อะ
อย่าหาทำเดี๋ยวติดใจ อะไรนะเลยพี่
ทำไมหนูไม่ทำให้ติดใจก่อนเราจะได้ทำเรื่อยๆอะ
คือ
อืม
ให้ทำเรื่อยๆด้วยเฮ้ยเหรอ
เออกูประชุมแก๊งอยู่ว่าไง
เย็ดโดประชุมแก๊ง ไอ้เหี้ยมึง
ประชุมสภาเนี่ยไอ้เหี้ยสภากูอยู่สภาไอ้สัตว์
อ๋อ เชี่ยมันยังไงวะตอนนี้กูอยู่กับน้องข้าวพองเนี่ย
ยังไงอะไร
เข้าตัง
ข้าวตังเนี่ย
หนูรู้แล้วขอโทษค่ะโทษโทษโทษทำไมพี่หนู
อะมีอะไรอ่ะมีอะไรไหนว่ามาสิ
ไอ้เชี่ยมึงร้องไห้ทำไมวะ
หนูอยู่กับเขาไปกัน
อ้าว
ร้องไงเออกูเศร้านิดนิด
เข้าทำเหี้ยอะไร
เหี้ยเขาทิ้งกูไป
เอาไอโตร้องไห้เลยเหรอ
ข้าวตัง ข้าวซอยหรือข้าวตังวะ
เขาฟังเฮ้ยแล้วพี่จะโทรหาเขาเหรอ
ข้าวตังเขาบอก น้องทิ้งพี่ไปอ่ะเขาเศร้านิดๆเขาบอก
โอ้
เหี้ยโสติง
อ่า
มึงแม่งใจละคำใจละเข็มมากนะ
จะเข็มเหี้ยอะไร
จิตใจมึงทำด้วยอะไรวะ มึงยังมีความคงเป็นมนุษย์อยู่หรือเปล่าโอหัง
อะไรวะ โอ้
ตายซะมึงอ่ะ
เออเออ
เหี้ยขนาดนั้นเลยวะ
ไอ้สัส
ปรากฏคุยคนเดียวนะ
แม่งต้องโดนกูฆ่าไอ้เหี้ยเพราะเดี๋ยวมึงอ่ะ
กูทำเหี้ยอะไรผิดไอ้สัตว์กูทักไปหาเขาเขายังไม่ตอบกูเลย
อ้าวใช่เหรอ
เออ
เขาพองอ้าว ไม่สายวางวะทำไมพี่โตถามว่าทักไปหาเขาเขาไม่ตอบคืออะไร
ฮะ
เชี่ยบีโทรมาบีโโทรมา
ฮะ
พี่โตเขาบอกว่าเราทักไปหาเขาไม่ตอบอะไรทั้งอย่าง
ไม่มีเลยนะตั้งแต่
พี่โตทักมาหาเราเราไม่ตอบเขาเลยนี่พี่โตพูดอย่างนี้
ไม่มี
อ่าฮัลโหลครับ
ไหน
ว่าไงเลอคิน
อ่ะ
หนานี้
อ่าไปอดับหรือเปล่า
ไปเหรอน่าจะไปนะตำน้ำพริกรอด้วยนะในบ้านอ่ะ
อยาก อยากไปดูด้วย
ดูตำน้ำพริก
ตำฮะอะไรตำน้ำพริกอะไรอ่ะ
<laughs> อ้าว ไม่เล่นกับกูเลยตรงนี้โอเคไม่เล่นก็ไม่เล่น
ตำน้ำพริกอะไร อะไรแม่น้ำเหรอ
ไปแล้ว มีดบาดร้องไง
โอ๊ย
มีดบาดเขาร้องกันอย่างนี้ เข้าใจไหม
แล้วไงพี่หนวดแล้วไงแล้วไง
เออ
ใช่เหรอพี่
เรื่องของคุณ5 gift sub ด้วยครับโอ้โห
แล้วพี่โทรหาเขาจริงเนี่ยหรือพี่คุยโทรศัพท์ทิปใส่หนูนี่
คุณแม็กมินิ อะไรนะโทรจริงครับโทรจริงเมื่อกี้นี้พี่สิงโตเขา ประชุมกับไอ้นั่นอยู่อะไรนะสภา
เคโนะ อ๋อประชุมสภาอยู่เออ
เออ ใช่
ไม่มีนะหนูเข้ามาหนูก็ดูข้อความตลอดก็ไม่มี
โอ้ยขอบคุณนะครับขอบพระคุณ
บางทีข้อความมันอาจจะรันก็ได้
พี่
ขอบพระคุณ gift sub
ไม่พี่หนูเข้า
ลองโทรหาเขาตอน
ด้วยนะฮะ 5
มา
นี้ดูสิ
gift sub นะฮะ
ไม่เอาพี่
ขอบพระคุณครับพี่ครับ
โอ้ทำไม
ขอบพระคุณนะคร
ผมก็มีสาวัผมแล้วมาด้วยกันทุกครั้ง
บ
ใช่เหรอ
เขาก็เห็นของข้าวแล้วอ่ะ
ใครอ่ะ
ข้าวเคยเป็นเหมือนพี่นะ พี่ก็เคยคิดแบบนี้อยู่เหมือนกันเพราะว่า
ขอบคุณค่ะ
พี่เป็นประเภทที่
เดี๋ยวสนุกกันต่อเนาะ
ชอบมโนไปเอง ทั้งที่จริงแล้วมันไม่ได้มีอะไรนี่พี่พูดในมุมมองพี่นะ
อ่ะ ครับ
พี่ไม่ได้พูดให้เราแบบว่าคิดเหมือนพี่ก็ได้ แต่แค่รู้สึกว่าแม่ง เราไม่ได้ยินจากปาก ไอ้พูดไปเหมือนกูก็
ใช่
ช่วยเขาดีกว่าเนอะไม่เอาดีกว่า
แต่พี่ก็คิดถึงหนูนะ
ทำลายดีกว่าไม่เอา ใช่
เออพี่โตคิดถึงหนูนะ
ถูก
พี่ว่าเขาส่งข้อความแหละแต่ว่า เราไปเชื่ออะไรได้แบบระบบโทรศัพท์ในเมืองอ่ะ
ไม่แต่หนูว่าเข้ามาเช็คตลอดไงก็
ไอ้บางทีพี่ส่งข้อความหาน้องในแก๊งมันยังไม่ขึ้นเลยแบบพี่ส่งไว้
ถ้าเห็นแล้วอ่ะ
ไอ้
ว่าสั่งของเอานู่นเอานี่อย่างเงี้ยเอาผมไม่ได้รับพี่
ไปโทษระบบซะแล้ว
เอาจริง สุดท้ายเลยอ่ะ งั้นสั่งในนิตยสารว่าแต่เรามีนิตยสารกันและกันหรือเปล่าล่ะ
ไอ้ไปโทษระบบซะงั้นอะตอนเนี้ย
อ่ะเงียบเลยตรงนี้
อืม
ขอบคุณ5 gift sub นะครับพี่แบงค์มินิ
นั่นแหละ อันนั้นแหละ
มินิมินิใช่ไหม
ข้อความไม่หายหรอกเว้นแต่จะลบแล้ว unsend
ให้ค่ายาอมไปนะครับโอ
ในนี้มั้น
ย
นั่นแหละบางทีข้อความมันหาย
ขอบคุณครับ น้อยดีซับ17 เดือนแล้วขอบคุณนะครับ โทรหาใครอ่ะพี่เบล ให้น้องไปทำงานเนี่ย
ฮัลโหล ชิงธงเสร็จยังเฮ้ย โอเค คนแถวนี้รวยแล้วเหรอสายเข้าเยอะเหรอ อ๋อ เหม็นอะไรเหม็นสาบคนจนเหรอ อ่าโชคดี อ่าไม่ว่างแล้ว อ๋อให้ไปหาบี ให้ไปหาบีที่จตุจักร ใช่ใช่
โอเคเจอกันนะ
โอเคโอเค
ครับป้อง
เอ้ย
ครับ
โอเคครับพี่เนีย
เจอกันข้าวตัง
ให้โนเนียครับ
ครับ
ครับ
ฝากบอกไอ้ฟุกด้วยว่าคิดถึง
บอกมึง bye bye พี่หน่อยบอก bye bye พี่หน่อย
ฮะ
bye bye พี่หน่อยเร็ว
ไปพี่เนี่ยหน่อย
อย่าเรียกพี่เนียเรียกพี่ตี
พี่ตีโอเค
ใช่เรียกพี่ตีเจอกันค่ะพี่ตีไหนเราเธอสิ
ฮะ
เจอกันค่ะพี่ตี
อ๋อ เจอครับพี่ตี
เจอกันค่ะพี่ตี
เออ
หวานเจี๊ยบ
ไปครับ
รู้ไหม
เฮ้ย พี่วัด แล้วพี่วัดเอาให้ ขอบคุณ10 gift sub จากพี่วัดนะครับ